อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวสุดาวรรณบุญส่ง
และดิฉันนางสาวกาญจนาไกรศรีพันธ์
พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มหินแปรจากห้องม สี่ทับเก้าค่ะ
วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง หินแปร
หินแปร
ชนิดแรกของหินแปรนะคะ คือหินกรวดมน เป็นหินตะกอนเนื้อผสม ขนาดของหินตะกอนใหญ่กว่า สองมิลลิเมตร มีหลายสี เนื้อนะคะเป็นเนื้อหยาบมาก กรวดในเนื้อหินมีความมน ชนิดที่สองนะคะคือหินไดอะไมต์ เป็นหินตะกอนอินทรีย์ เกิดจากการทับถมกันของซากไดอะไมต์ องค์ประกอบทางเคมีนะคะคือซิลิก้า มีสีเนื้อ สีครีม เป็นเนื้อละเอียด มีความพรุนสูงค่ะ ชนิดที่สามนะคะคือหินย้อย เป็นหินตะกอนเคมี แร่ที่เป็นองค์ประกอบหลักคือหินแคลไซต์ ลักษณะสำคัญนะคะ เกิดจากการตกผลึกกันของสารละลาย ภายในน้ำหินปูนค่ะ
ต่อไปนะคะ หินทราย เป็นหินตะกอนเนื้อผสม ขนาดของตะกอนคือ หนึ่งส่วนสิบหก ถึง สอง มิลลิเมตรค่ะ มีสีครีม สีเหลือง สีส้ม หรือสีแดงค่ะ เนื้อหินนะคะ เป็นเนื้อละเอียดถึงเนื้อหยาบปานกลางค่ะ หินต่อไปนะคะ คือหินโดโลไมต์ เป็นหินประเภทหินตะกอนเคมีค่ะ แร่ที่เป็นองค์ประกอบหลักนะคะ คือโดโลไมต์ ส่วนแร่ที่เป็นองค์ประกอบรองนะคะ คือแคลไซต์ มีสีขาว สีเทา หรือสีเทาอมเหลืองค่ะ ส่วนเนื้อหินนะคะ มีเนื้อละเอียดถึงเป็นผลึกขนาดกลางค่ะ หินต่อไปนะคะ คือหินฟลินต์ หินฟลินต์เป็นหินตะกอนเคมีค่ะ เกิดจากการทับถมของตะกอนที่พื้นทะเล องค์ประกอบทางเคมีนะคะ คือควอตซ์และเฟลสปาร์ค่ะ ส่วนสีนะคะ มีสีเนื้อ สีครีม หรือสีแดงค่ะ เนื้อหินนะคะ เป็นเนื้อหินละเอียดค่ะ
ต่อไปนะคะ เป็นหินทรายแป้ง หินทรายแป้งเป็นหินตะกอนเนื้อผสม ขนาดของตะกอนคือ หนึ่งส่วนสองร้อยห้าสิบหก ถึง หนึ่งส่วนสิบหก มิลลิเมตร มีสีเทา สีเทาขาว สีเนื้อ เป็นเนื้อละเอียดมากถึงเนื้อละเอียด ชนิดต่อไปนะคะ คือศิลาแลง เกิดจากการผุพังของวัตถุต้นกำเนิด องค์ประกอบหลักของทางเคมี คือเหล็กออกไซด์และอลูมิเนียมออกไซด์ มีสีสนิมเหล็กและสีอิฐ มีเนื้อหยาบและมีรูพรุนค่ะ ชนิดต่อไปนะคะ คือถ่านหิน เป็นถ่านหินเล็กไนท์ค่ะ เป็นหินตะกอนอินทรีย์ องค์ประกอบหลักทางเคมีคือสารประกอบไฮโดรคาร์บอน มีสีน้ำเงิน มีสีน้ำตาลเข้มถึงสีดำ เป็นเนื้อละเอียดแข็ง ไม่พบซากพืชปะปนอยู่
ต่อไปนะคะ หินปูนค่ะ หินปูนเป็นหินประเภทหินตะกอนเคมีค่ะ แร่ที่เป็นองค์ประกอบหลักนะคะ คือแคลไซต์ ส่วนแร่ที่เป็นองค์ประกอบรองนะคะ มีอะลาโกไนต์ โดโลไมต์ ซิเดอไรต์ ควอตซ์ และไพไลท์ค่ะ ส่วนสีนะคะ มีสีขาว สีเทา หรือสีชมพูค่ะ เนื้อหินนะคะ เป็นเนื้อละเอียดค่ะ ต่อไปนะคะ คือหินดินดาน หินดินดานเป็นหิน เป็นหินตะกอนเนื้อผสมค่ะ ขนาดของตะกอนนะคะ เล็กกว่าหนึ่งส่วนสองร้อยห้าสิบหกมิลลิเมตรค่ะ สีนะคะ มีสีเทาและสีเทาดำค่ะ เนื้อหินนะคะ เป็นเนื้อหินละเอียดค่ะ และสุดท้ายนะคะ หินโคลนค่ะ เป็นหินประเภทหินตะกอนเนื้อผสมค่ะ ขนาดของตะกอนนะคะ เป็นขนาดทรายแป้งผสมกับดินเหนียวค่ะ ส่วนสีนะคะ มีสีเทา สีน้ำตาล หรือสีดำค่ะ เนื้อหินนะคะ เป็นเนื้อหินละเอียดค่ะ
ค่ะ และพวกเราก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย